สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว ทางช่องคนมักหีบ แต่มื้อนี้สิบ่ได้มีอาหารมาเฮ็ดสู่กินดอก บ่มีอาหารมาเฮ็ดให้เบิ่ง มื้อนี้ได้ของมารีวิว ได้ของเล่นมาใหม่ เดี๋ยวมาเฮ็ดสู่เบิ่ง อัปเกรด อัปเกรด ไมค์ ได้ไมค์มาใหม่ เพื่อไปถ่ายนอกสถานที่นะ ใส่จั่งใดวะ ลองกัน เดี๋ยวสิทดลองเบิ่งกันเด้อ ดังบ่เนาะ โล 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 เออ ดูดปากกู เฮ้ย ดูดปากข่อย โอ้ เดี๋ยว มื้อหน้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ดอกเด้อ เอา มื้อนี้พอก่อนนะ สวัสดีครับ